เด็กๆนะคะก็สามารถนำกระดาษสมุดนะคะ ถ้าใครไม่มีกระดาษที่เหลือใช้หน้าเดียวนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็นำมือของเด็กมาวางเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วยลากหรือเด็กๆจะลากเองเหมือนครูกวางตอนนี้ก็ได้ค่ะ ลากยังไงลากตามรอยนิ้วมือของเราเลยค่ะเด็กๆ
แบบนี้นะคะ
จนเสร็จแล้วนะคะ สุดท้ายก็จะได้ลักษณะแบบนี้เราก็เขียนปิดด้านล่าง เป็นไงคะ ก็จะเป็นรูปมือของเราแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้คุณแม่เนี่ยช่วยตัดให้ โดยให้เหลือไว้อย่างนี้นะคะ เด็กๆ ครูกวางจะได้รู้ว่าเด็กๆเนี่ยนำกระดาษมาใช้ในการทำกิจกรรมนะคะ ส่วนที่เราตัดออกมานะคะ เด็กก็ใช้กรรไกรนะคะ ในการตัดเลยค่ะ ตัดตามรอยที่เราเขียนนะคะ เป็นรูปนิ้วมือ พยายามตัดอย่าให้ กระดาษขาดนะคะ ตัดตามรอยนะคะ แบบนี้นะคะ
เด็กๆค่ะตัดเลยค่ะ
เราก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ ตัดให้หมดเลย ตามรอยที่เราเขียนไว้นะคะ
ก็ได้แล้วนะคะ รูปมือ
เดี๋ยวเราไประบายสีกันค่ะ พอเด็กๆระบายสีเสร็จนะคะ เด็กก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะครูกวางวันนี้ไม่ได้เอาสีมา ขออนุญาตไม่ระบายนะคะ เวลาเด็กระบายเด็กก็ระบายทั้งสองด้านนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กก็นำกาวนะคะ มาทาบริเวณด้านล่างนะคะ ที่ด้านล่างบริเวณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำกระดาษเนี่ยมาพันติดกับปลายแท่งของตะเกียบดินสออะไรก็ได้นะคะ ที่เด็กๆหาได้ที่บ้านนะคะ
แบบนี้
ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ใครถ้ากลัวมันหลุดนะคะ ลูกอาจจะใช้สกอตเทปติดเหมือนครูกวางก็ได้ค่ะ กระดาษครูกวางหนาครูกวางก็เลยใช้สกอตเทปติดลงไปด้วยนะคะ กลีบดอกของเรานะคะ อาจจะดูแข็งๆเด็กๆก็นำดินสอเนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยก็ได้นะคะ มารูดแบบนี้ค่ะ
เห็นไหมคะก็จะมีความงอมากยิ่งขึ้น
บ้านทรงไทยล้วนงามคำ อีกผ้าไทยทำวิจิตรบรรจง